ขอโทษ
คุย
เห็นไม่ได้คิดอะไรสักหน่อย
คุยกับพี่
ขอโทษ
โอ้ย
กว่ากันกว่ากัน
เออนะขอโทษเหมือนกันมันคุยใส่อารมณ์มันมันอยู่ที่อารมณ์ไม่ได้อยู่ที่อะไรหรอกเพื่อนเนี่ย
หนูไม่ควรจะว่าแน็กเลยนะ
อืมอืมอืมขอโทษนะขอโทษนะขอโทษคุยกันคุยกัน
ลองสักพักอีกห้านาทีสิบ
ใช้อารมณ์อารมณ์คุยกันมันไม่มันมันเกิดปัญหา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอยากให้คุยกันแบบนี้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อ่ะทำงานนะครับ
เจอกันอีกเยอะ
เดี๋ยวนะยี่สี่ครับ
สี่แล้วยังเด็กอยู่เลย
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเพื่อนกันเอ๊ะดูกันมาด้วยกันขนาดนี้
บัวถอกหล่นหมด
สู้ๆ
ไปเหี่ยวไปล้างหน้าไป
โอ้ย สบายแค่นี้
ไปของหาล้างหน้าล้างท่าไป
ล้างเท้าล้าง
แปลด้วย
ไปหาล้างหน้าล้างท่าไป
สบายเนี่ย มีความสุขแล้วแค่นี้แหละ
อืม
วันนี้เจอความสุขแล้วเราจะมีความสุขไปอะไร happy แล้ว
โอ้โหโลกออนไลน์
เดี๋ยววันนี้แล้วเปิดกันแล้ว
อืมเราเปิดแล้วเนี่ยแหละเปิดละ
อืม
ได้เปิดแล้ว
ถ้าเกิดเราไม่ไม่มีปัญหาเนี่ยมันก็มันก็คงจะงอนกันไปงอนกันมาอยู่เนี่ย
อืม
จนเดี๋ยวมีปัญหาสักวัน
ต้องเป็นกับคนอื่นมันจะไม่รู้สึกแย่ขนาดนี้ถ้ามันเป็นกับแน็กกับเคนนะมันเป็นคนที่มันรู้สึกหมดรู้สึกสนิทมากที่สุด
เฮ้ยไม่หรอก
แน็กกับเคนเข้าใจอ่ะมันทำให้แน็กรู้สึกแย่มันก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันอะ
โอ้ยไอ้กบปะ
มันคิดหนักเลยดูตามันเลยร้องไห้มา
ละคน
มันคิดหนัก
เออ รู้สึกไม่ดีทุกคนละ
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษใช้ลมณ์คุยกัน
มันไม่ได้โกรธแต่มันรู้สึกเสียใจมากกว่า
เออ มันมันใช้ลมณ์คุยเฉยๆมันเป็นชั่ววูบเชื่อดิ
รู้ว่าแน็กบอกว่าแน็กก็ไม่รู้ว่าเราเป็นยังไงอะแน็กพูดเหมือนเราไม่ใช่เพื่อนอะ
เอ้ย มันมันตอนนั้นมันมันมันอารมณ์มันหน้ามืด มันคนละเรื่องกันตอนเราคุยกันมันคนละอย่างกัน ขอโทษขอโทษแต่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วไงไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่ผ่านมา สมัยวัยรุ่นเวลาเวลาคนที่ต่อยกันนะมันส่วนมากมันจะรักกันมากเลยนะเอาเรื่องจริงไหมพี่
จริง
เพื่อนรักกันอะถ้าไม่ทะเลาะกันจะเป็นเพื่อนกันได้ไง
มันมัน
เราก็ไม่เคยทะเลาะกันเลย
เรา ด้วยความรักเราต้องมีเบาะแว้งกันบ้าง มันมีเข้าใจกันบ้างทำให้เรารักกันมากขึ้น
เข้าใจกันแล้วไงเนี่ย คุยกันเสร็จก็ว่าร้องไห้ตามเลยเออมึงใส่กันเลยก็ว่า
ไอ้เซกาว่าหลังจากมันพิศวาสพิศวาสมันกลายเป็นมันสงสารแล้ว
โอเคปะเนี่ย ฮะ
โอเคเออโอ้ย
ล้างหน้ามาแล้ว
โอ้ย
มาเนี่ยมาเนี่ย
แกล้งเพื่อนเคน
ไปล้างหน้าไป
โอ้ยค่อยล้างซ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไปวะล้างหน้าก่อนไม่เอาไม่อะไร
ซ้อมก่อนเดี๋ยวค่อยล้าง
มามามาไป
เก่งเว้ย
จุกกุยเลย
สุดยอด สุดยอด
มาเขียนนะ
มันพะยะค่ะนี่ดิมันได้อย่างงี้
เปิดน้ำ
คุยกันคุยกันแล้วไม่ได้พี่ตีนี่ฉุด
ข่าวเร็วไป
ฉุดไม่ขึ้นเลยเนี่ยผมเนี่ย
เออพี่ตีได้พูดหลักจุดไม่ขึ้นเลย
ผมผมรอช็อตอยู่เนี่ยไอ้แน็กมันไม่เอาสักที
นะ
อืม รอช็อตไอ้แน็กอยู่ มองหน้าผมไปมองหน้าผมมา <laughs> รอไปก่อน เดี๋ยวพอซ้อมไปสักพักเห็นอาการก็จะรู้เอง
จะบ้าไอ้เกนกล้อง on air อยู่ไอ้ไอ้เคนเดี๋ยวเขาไม่ได้เขาไม่ผมไม่อยู่ห้องเราจะเป็นเรื่อง
เอาฟังอ่ะพูดถึงนี่นะเกียบอะไรเฮ้ยร้องไห้เลย
นี่คุณคิดว่าผมจะทำงี้เหรอคุณเพื่อนคุณคิดว่าผมจะทำงี้เหรอดูไอ้เคนพูดดิ
อารมณ์ร้อนไปคนมา
เฮ้ยใจเย็นด้วยปล่อยมัน
จริงเหรอพี่
อ่ะมันมีไรพี่ตีก็โทรมาไอ้นี่บอกเฉยๆบอกว่าเรื่องเมื่อเช้านึงให้มันดูเรื่องมาไม่ได้มีอะไรมาทำร่วมงานกันไอ้มันก็ร้องไห้เฉยมันมาขอโทษขอโทษ
เหรอ
โอ้โหเนี่ยอันเดส
โอ๊ยไม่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 
โอ้ย ของใครโอ้โหทรายเออแบบโหแบบโอ้โหแบบ
แล้วพี่เอาวันหนึ่งไม่ได้อ่ะ
อยากกินอันเนี้ยเฮ้ยไม่เอามันอันใหม่อ่ะ
อ๋อมันจับจับไปดิ
อ่าคนละครึ่งก็ได้
โอ้
โอ้โหขี้งกว่ะ
ถ้าหนูจะกินนะ
ถ้าหนูจะกินพี่ก็ไม่ให้กิน
<laughs>
โอ้โหขี้งกว่ะ
มาเล่นนะไป ไม่หรอกไอ้นี่ไงกินไป
เดียว
มันตกพื้นมาแล้วที่เราเก็บมา
อืมคืนเดฟแบบอืมรู้ใช่ไหมถ้าหลังจากนั้นแล้วอ่ะ
คุณอย่าพูดถึงได้ไหม
ฮะแล้วแบบอื้อหือแบบห้าอันเอาไม่อยู่ แบบสุดยอดมากเลยนะผมรู้ได้เลย ถ้าเกิดว่าดูหนังตอนนั้นแล้วแบบโอ้โหย โอ้ยหาสุกว่าเอ้
ไม่น่าเลยพี่นะ
ย
มันสองตัวแบทเด้อ
พี่ไปจิไปดูข้างหลังดูข้างๆผมเห็นแล้วก็ต้อง
เดี๋ยวพูดถึงคุณกับผมก็เป็นเขาฟังสื่อในบ้านเลยนะ
อืม
ต้องฟังสื่อใครนอกจากคุณกับผมเลยนะเอาจริงๆแล้วคุณกับผมแม่งเลวอะ
น่ากลัว
มันเป็นลมชั่ววูบเว้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นระยะยาว
ดี
พักก่อน
ดูแลดีๆด้วยนะ
พักก่อนพักก่อน
ร้องออกมาอ่ะ
มันก็ผิด
ผมทำให้คุณไม่ร้องไห้ออกมาผมมีวิธี
ไม่เป็นไรของน้องแล้วคิดถึงแต่เธอ
ไอ้เขียนนี้ดีนะพี่เขาไม่ดีเหมือนกันนะแต่มันร้องไงเคยเป็นจุ๊บปุ๋ยแล้วรอบมันไม่ยอมจุ๊บปุ๋ยอีกรอบสองเลย
บ้าน บ้านบ้าน
ไอ้พวกนี้เอาช่วยช่วยโอกาสนะช่วยโอกาสเวลานี้แหละไอ้เคนไอ้เคน
ช่วยกัน
ผมไม่เคยฉวยโอกาสเลยด้วยพี่
ไอ้ที่นี่แหละไอ้เคน คนลงมาจาก
ผมสายยังเนี่ย
ไม่สระไม่สระผมไม่สระ
โอ้โหแล้ว
พอหยิกก่อนแล้วเหม็น
สองวันแล้วด้วย
อื้อหือ
แล้วแค่วันเดียวแบบ
ติดมือ
โอเทวรูปนี่ฝนแรงทำไมไม่น้ำทำนาทำไมไม่น้ำทำนาขอน้ำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จำได้ว่าตอนพี่ยังร้องไม่ถึงตรงนี้นะ
เป็นไข่ของเต็มไปหมดอะ พี่เก่งบอกบอกพี่เก่งร้องไหม บอกพี่เก่งร้องไหม
พี่โอเทวรูปแรงฝนแรงทำไมไม่น้ำเลย
ไม่ ไม่ต้องคิดนะรู้ป่ะเนี่ย ฮะ
เพลงนี้มันต้องมีมีองค์ประกอบนะครับ
ผมอยากพูดแล้ว พี่เก่งร้องพูดไป
คุณพิธีกรครับคุณพิธีกรครับครับผมเพลงนี้มันต้องมีมีองค์ประกอบ
ไหนไหนไหนพี่เก่งลองดิลองลองลองไงนะ
โอเทวรูปนี่ฝนแรงเข้าไม่มีน้ำทำนาคุณพิธีกรครับ ครับผม
เอาลองให้จบเลยพี่ลองให้จบเลย ผมจะผมจะจะดูจังหวะเพลง
โอเทวรูปนี่ฝนแรงถ้าไม่มีน้ำทำนาถ้าไม่มีน้ำทำนาขอน้ำหน่อย
เก็บไว้กินดีกว่า